อยากให้ผักพายใหญ่งามต้องทำดินให้ได้แบบนี้ก่อนนะครับ ปรุงดินให้ได้แบบนี้ครับดูครับ ดินผมครับ เหยียบนี่จะยุบเลยครับ จะนุ่มเลยครับนี่ดินครับ ผักพายก็จะ รากของผักพายก็จะเดินได้ดีครับดูครับสังเกตรากของมันครับ รากจะขาวครับ นี่ครับดูครับ นี่คือ ดินดีนะครับ ดินดีผักพายใหญ่ก็จะ งามครับก็จะโตดีนะครับ ดูครับ ความลึกของดินนี่เหยียบลงไปนี่ก็จะประมาณ10 กว่าเซนนะครับนี่ ประมาณ10 กว่าเซนได้นะ ดูครับ คือดินอ่อนดินนุ่มดินร่วนซุยนะครับ รากของเขาก็จะเดินได้ดีนะครับ ดูครับนี่ รากขาวๆนี่ครับ นี่คือรากของเขานะครับ รากหากินครับ รากเขาจะเดินหากินได้ดีนะครับ ถ้าปรุงดินได้แบบนี้นะครับ ผักพายของท่านก็จะงามนะครับดูครับ รากเขา ถือว่า อันนี้ปรุงดินได้ดีแล้วนะครับ ก่อนก็เป็นแปลงหญ้านะครับนี่ ตรงนี้นี่เป็นแปลงหญ้าหลงครับ ผมปลูกมา2-3 ปีแล้วนะ ผมมาเปลี่ยนเป็นปลูกผักพายใหญ่นะครับ ก็ถือว่า เป็นปุ๋ยได้ดีมากนะครับ หญ้าเน่ากลายเป็นปุ๋ยนะครับ ทำให้ ดินดีนะครับนี่ครับ รากของหญ้าครับ ก็จะเน่ากลายเป็นปุ๋ยนะครับ นี่คือข้อดีของการปลูกหญ้านะครับ บางคนกลัวว่า ปลูกหญ้าแล้ว เวลาจะทำ เปลี่ยนเป็นอย่างอื่นนะครับ จะกำจัดได้ไหมนะครับ นี่คือไม่มีปัญหาเลยนะครับ หญ้า ขุหลงตุยเรียบนะครับนี่ครับ อยู่ด้านข้างยังมีอยู่นะครับนี่คือหญ้าหลงครับ เป็นหญ้าที่ทนน้ำนะครับ นี่ครับดูครับ ดินดำดินดีมากครับ ถ้าปรุงดินได้แบบนี้นะครับผักพายของท่านก็จะ งามจะใหญ่ จะอวบ ยอดก็จะอวบดอก ก็จะใหญ่นะครับ ลองทำดูนะครับพี่น้องนะ สูตรของผมก็ไม่มีอะไรมากครับขี้ไก่นะครับ ขี้ไก่ไข่นะครับ ผมใส่ตั้งแต่ ปลูกหญ้ามาแล้วครับ 2-3 ปีครับใส่มาตลอดครับทำให้ดินดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ ทำให้ ผักพายของผมงามได้ โดยที่ไม่ต้องพึ่ง ปุ๋ยเคมีนะครับ